ศอบต.ช่วยเหลือกลุ่มโอรังอัสลีบ้านนอกอผลักดันทำบัตรประชาชนและจัดที่ทำกินให้สำเร็จศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือศอบต.นำโดยนายประเวศ มิตรเสนผู้อำนวยการกองประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและกิจการพิเศษหรือกปค.พร้อมคณะเจ้าหน้าที่กปค.และเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสเจ้าหน้าที่ป่าไม้จากหน่วยพิทักษ์ป่าช้างเผือกและเจ้าหน้าที่นิคมสร้างตนเองสุขิรินได้เดินทางเข้าเยี่ยมกลุ่มชาติพันธุ์มานิหรือโอรังอัสลีในพื้นที่อำเภอจะแนะและอำเภอสุขิรินจังหวัดนราธิวาสโดยทางคณะได้เดินทางไปที่บ้านไอวะหมู่ 5 และบ้านกาเตาะหมู่ 7 ในพื้นที่ตำบลช้างเผือกอำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสเดินทางบนเส้นทางที่ทุลักทุเลเป็นเส้นถนนที่เต็มไปด้วยดินโคลนลุยผ่านแม่น้ำสายต่างๆเพื่อพบปะพูดคุยกับกลุ่มชาติพันธุ์มานิหรือโอรังอัสลีในพื้นที่ดังกล่าวซึ่งมีกลุ่มชาติพันธุ์โอรังอัสลีอาศัยอยู่รวมกันเป็นกลุ่มรวม 6 ครอบครัวในที่ดินของชาวบ้านและอยู่ในเขตรับผิดชอบของกรมป่าไม้โดยถือว่าเป็นการเข้าไปอาศัยไม่ถูกต้องเนื่องจากจะต้องได้รับการอนุญาตจากกรมป่าไม้ด้วยจึงต้องมีการดำเนินการในส่วนนี้ให้ถูกต้องเพื่อแก้ปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัยและที่ทำกินขณะเดียวกันปัจจุบันนี้ทางศอบต.ได้วางแผนแนวทางพัฒนาคุณภาพชีวิตด้วยการบูรณาการร่วมกันทุกภาคส่วนผลักดันให้กลุ่มชาติพันธุ์มานิหรืออรังอัสลีนี้บ้านไอวะและบ้านกาเตาะให้มีบัตรประชาชนเพื่อเข้าถึงสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งจะถือเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตในขั้นพื้นฐานทางด้านสาธารณสุขและด้านการศึกษาและการประกอบอาชีพอย่างถูกต้องตามกฎหมายผู้อำนวยการกองประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและกิจการพิเศษศอบต.ได้กล่าวว่าที่ผ่านมาศอบต.ร่วมกับภาคีเครือข่ายนำร่องออกบัตรประชาชนให้กลุ่มชาติพันธุ์มานิหรืออรังอัสลีบ้านนอกอตำบลอายเวงจำนวน 59 คนขณะนี้ได้ขยายดำเนินการต่อเนื่องในพื้นที่ตำบลทานโตอำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสแล้วพร้อมจัดหาที่อยู่อาศัยที่ดินทำกินโดยเบื้องต้นศอบต.ได้ขอใช้พื้นที่นิคมสร้างตนเองให้เป็นที่อยู่อาศัยเพื่อไม่ต้องมีการย้ายถิ่นฐานและสามารถปลูกพืชเพื่อรับประทานในครอบครัวอีกทั้งยังเป็นการรักษาป่าซึ่งมีการนำร่องที่บ้านนอกออำเภอเบตงรวมประมาณ 30 ไร่ขยายสู่พื้นที่ตำบลทานโตอำเภอจะแนะรวมประมาณ 80 ไร่ปัจจุบันอยู่ระหว่างการประสานงานหาหน่วยงานรับผิดชอบเนื่องจากบริเวณที่อยู่อาศัยของกลุ่มนี้อยู่ระหว่างเขตที่ดินนิคมสร้างตนเองสุขิรินกับกรมป่าไม้